ตื่นเช้าวันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์สดใส พี่บ๋อมแบ๋มก็จะพามากินอาหารเช้า อาหารของเดนมาร์ก อาหารเช้ามีอะไรมั่ง พี่แบมสิพามากินอาหารเช้า ว่ามื้อนี้พี่แบมสิกินหยัง มีไข่ต้มนะจ๊ะ ไข่ลวกไม่ใช่ไข่ต้ม ไข่ลวกไม่ จะลวกไม่สุก พี่แบมจะตื่นสายเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ ขอนอนยาวๆหน่อยนะ ขอให้นอนแบบ ขอให้ตัวเองนะคะ ให้ตัวเองสักวัน ขอนอนยาวๆ ไปดูซิว่าพ่อใหญ่รัฐทำอบขนมปังให้ แทนแทน ขนมปังอบนะคะ พี่รัฐกินสาม พี่แบมกินสอง เพราะว่ากินจั่งใดก็บ่อยู่ท้องดอกจ้ะ หากกินเนาะ หากกินอาหารเช้า เพราะว่าพี่แบมเป็นกรดไหลย้อน เป็นกรดไหลย้อนนี่เขาก็จะไม่ให้กินแบบว่าพวกมันพวกเนยเยอะ ถ้าพี่แบมกินแล้วมันก็จะเรอทั้งวันนะจ๊ะ เหมือนว่ามันเรอ มันเป็นมาหลายปีแล้วเนาะ แต่ก็กินค่ะ กินเป็นเพื่อนพี่รัฐ มานอนบ้านสวนกันเด้อมื้อนี้ เมื่อคืนแม้มานอนแต่เมื่อคืนแล้ว ก็เลยสิพามากินอาหารเช้าน่ะ ทั้งเช้าตื่นเช้ามา เบิ่งไลฟ์สดน้องๆเพื่อนๆแล้วกะเบิ่งให้ได้สามสี่คนนี่ล่ะมั้ง คนละ 20 นาที พี่แบมตั้งเวลาให้น้องๆพี่ๆเพื่อนๆน่ะ 20 นาทีพี่แบมจั่งออกจ้ะ เพราะว่าพี่แบมก็ย้านบ่ฮู้ว่าถ้าเฮาเข้าๆออกๆมันสิผิดกฎเขาบ่ ย้านเจ้าของน่ะผิดกฎเขา พี่แบมบ่ได้หมายถึงไผเด้อจ้า พี่แบมหมายถึงว่า ถ้าพี่แบมทำผิดกฎแล้วพอพี่แบมสร้างรายได้น่ะ พี่แบมจะไม่ผ่านอนุมัติแล้ว มันก็จะเป็นการที่แบบว่าเราทำเสียเวล่ำเวลาเนาะจ้ะเนาะ ต้องมานั่งแก้ไขหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง พี่แบมก็เลยสิบอกว่า พี่แบมอยากเฮ็ดให้มันถูกกฎน่ะจ้ะ ว่าบ่ สำหรับตัวพี่แบมเองนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะ แต่สำหรับพี่แบมเอง เพราะพี่แบมคิดว่าพี่แบมก็อยากทำให้มันถูกกฎ 20 นาทีพี่แบมค่อยออก เรื่องจริงค่ะ เพราะว่าพี่แบมตั้งเวลาให้ทุกคน 20 นาที เพราะไหนๆเราเข้าไปเราก็อยากช่วยเขาเนาะ ว่าบ่ เราอยากช่วยน้องๆ ช่วยเขา แล้วก็กดเลิฟกดหัวใจให้ซึ่งกันและกันนะจ๊ะเนาะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในวันอาทิตย์นี้นะคะ วันอาทิตย์สดใสจะพากินเสร็จพี่แบมอาจจะไปทำธุระเด้อจ้ะ อาจจะบ่ได้เข้าไลฟ์สดไผมื้อนี้ อาจสิเข้ามื้อแลง มันก็ใครจะไปหาเรากันได้ทุกวันเนาะมันก็บ้าแล้วเนาะว่าบ่จ้ะ เรามีต้องมีภาระหน้าที่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ต้องดูแล บางคนก็มีลูกมีสามีมีภรรยาต้องดูแลเนาะจ้ะเนาะเราไม่ใช่คนโสดเนาะจ้ะเนาะ มามากินอาหารเช้ากับพี่แบมด้วยจ้ะเด้อมามามาค่ะ มากินอาหารเช้ากับพี่แบมด้วยกัน ขอบคุณที่ดูคลิปนี้พี่แบมด้วยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ พี่รัฐ พี่รัฐกินไอ้นั่นเขาเอิ้นอิหยังก่อนสมอเนาะ บ้านเฮาเอิ้นสมอเนาะ ทาเนย พี่แบมก็ไม่ทานะ พี่แบมก็จะกินไข่ แล้วก็กิน แต่พี่แบมชอบกิน โอ๊ตที่มันเหม็นๆนะจ๊ะ เนี่ยโอ๊ตเนี่ยห่อเนี้ย โอ๊ตเหม็นๆเนี่ยห่อเนี่ย กลิ่นแรงกับปลาร้าพี่แบมชอบค่ะ พี่แบมชอบมากๆเลย เนี่ยลาดไปใส่ออไปเปิดประตูอากาศ มันจะได้ถ่ายเทนะจ๊ะเนาะ เห็นเครื่องนี้ข้างหลังพี่รัฐไหมคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องทำน้ำอัดลมพอยายลาดแล้วมากินแล้วเห็ดสวนเมื่อยๆ แล้วก็สิกินอาหาร โอเค scat ให้ บ๊ายบายนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ